สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์นะครับ
ครับผม
ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องอีกไฟต์หนึ่ง
ครับผม
นะครับอ่ะผู้ช่วยพูดพูดจังหวะนั้นให้ให้ฟังหน่อยจังหวะที่เราเราน็อกเป็นเป็นจังหวะที่ยังไง
ครับ
คือเรากระโดดเข่าลอยไปก่อนไหม
ทีหนึ่งครับ
ทีหนึ่ง
แล้วก็เขาเข้าไปในมุม เข้าไปในมุมพอดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ก่อน
อ่ะอ่ะพี่เล็ก
ลูกเข่าลอยเนี่ย ผมถามจริงๆเลยสามไฟต์ติดเนี่ย
ครับ
หัดมาหรือว่าฟุก หรือมั่ว
ผม ผมตั้งใจซ้อมมา
เฮ้ยไม่ฟุกไม่ฟุกไม่ฟุก
เอ้ยตั้งใจซ้อม ไม่ฟุกเหรอ
จะฟุกอะไรทั้งสามสี่ไฟต์
เอ้ยสามสี่ไฟต์นะเข่าลอยเนี่ย
ไม่ฟุกอยู่แล้ว
ดีมากตั้งใจลูก โอเค
ครับ
เป็นมวยเอกแล้ววันนี้
อ่ะ จ้าวเสือใหญ่ยืนยันไม่ฟุกนะครับอ่ะเราพูดจังหวะที่ที่ฟันศอกหน่อยมันยังไงอ่ะ
ก็จังหวะผมดักจะหลอกเตะครับ แล้วก็ก้าวปักศอก
เต็มเต็มเลยโดนโดนตรงไหนเขาอ่ะ
โดนเต็มๆหน้าเลยครับ
รู้สึกจะแตกด้วยนะ
น่าจะครับ
คือเรารู้ไหมว่าขึ้นมาเราเป็นรองเขา
ผมไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้ราคาไม่รู้เรทเลย
ไม่รู้ครับดู
เต็มที่บนเวทีอย่างเดียว
ไม่เป็นครับ ครับ
นะครับถือว่าอาวุธที่เราฝึกมา มีแต่ท่ายากๆทั้งนั้นนะ
ครับผม
กระโดดเขาลอย
ศอกกลับครับ
ศอกกลับ
ครับ
แล้วอะไรอีกอ่ะ
ก็มีผมวันนี้ผมลองทำลูกเตะปลายคางครับ
เยอะมาก
แต่ว่าโดนศอก
โดนศอกซะก่อน
เจ็บเลยครับ
เออนะครับคือคือเราฝึกมาจากค่าย
ครับ ครับผม
ตั้งใจฝึกมาเลย
ก็ตั้งใจฝึกมาครับ
อ่ะชนะอีกไฟต์หนึ่งแล้วเป็นไฟต์ที่เท่าไหร่แล้วครับ
ไฟต์นี้ประมาณไฟต์ที่สี่แล้วครับ
สี่ติดต่อกัน
ครับผม
อ่าอยากจะขอบคุณใครบ้างครับไฟต์นี้
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสารวัตรเชษฐ์ครับก็
ครับผม
ที่ดูแลผมมาตั้งแต่เด็ก ริมคลองคนหนึ่งครับ
ครับ
จนมาถึงทุกวันนี้ครับ
อ่า
ก็พี่เชษฐ์เหมือนพ่อผมคนหนึ่งครับก็
ครับผม
คอยสั่งสอนอยู่กับแก แกดูแลทุกอย่างเหมือนพ่อผมคนหนึ่งเลย
ครับ อ่าได้อัดฉีดไหมไฟต์นี้
ก็น่าได้หลายอยู่ครับ
เท่าไหร่พี่เชษ
ไม่แน่ใจครับ ห้าหมื่นห้าหมื่น
อ่าพี่เชษครับเป็นไงลูกศิษย์วันนี้
ก็เราดูฟอร์มย้อนหลังของเขาผมก็ค่อนข้างกังวลครับเพราะว่าเขาเป็นมวยฝีมือแล้วกระดูกแข็งครับทั้งในทั้งนอกนะเตะขวาได้ซ้ายได้ก็ค่อนข้างกังวลว่าเรามีแต่อาวุธหนักแรงแต่ว่าทรงมวยหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นรองโดยสภาพแวดล้อมอยู่แล้วครับแล้วก็แต่คิดว่าของเราเนี่ยน่าจะมีจุดที่ว่าอาวุธที่สามารถทำลายจังหวะเขาได้หรือโฟกัสแล้วก็อาศัยจังหวะต่อเนื่องเหมือนเหมือนที่ทำได้ครับก็ก็เป็นไปตามที่เราได้ได้วางแผนไว้
พี่เชษรู้ไหมว่าสองยกสองยกเป็นรองเขารู้ไหม
ใช่ครับเป็นรองอยู่แล้วครับเพราะว่าเราดูจาก ต้องยอมรับว่าน้องเขากระดูกมวยหรืออะไรก็ดูดีกว่าเราเยอะครับ
แล้วแก้เกมยังไงฮะช่วงช่วงยกสามขึ้นยกสาม
คือเราก็ต่อยสบายๆครับไม่ไม่ต้องกดดันไม่ต้องสร้างความกดดันให้กับตัวเองแต่ว่าก็ต้องพยายามเลือกอาวุธแล้วก็เน้นแล้วก็
ครับ
เข้าเป้าให้ได้แล้วก็ค่อยไปทำจังหวะสองเหมือนที่ทำได้
ครับฟอร์มของจ้าวเสือใหญ่วันนี้เต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่พี่
มันก็คงต้องพัฒนาไปอีกเยอะครับเพราะว่าเดี๋ยว ก็ต้องไปเรื่อยๆครับก็ยังต้องในเรื่องหลายๆอย่างครับ
ครับ เป้าหมายต่อไปของจ้าวเสือใหญ่
ก็ไปเรื่อยๆครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับแล้วแต่ทางป๋า
เวทเวทไหนเวทไหนดีพี่
ก็ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดครับครับครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยังได้อยู่ใช่ไหมครับอ่ะฝากแฟนคลับหน่อยฮะ
ครับก็ติดตามเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับก็จะทำทุกๆไฟต์ให้ดีที่สุดครับมีชนะบ้างแพ้บ้างครับครับแต่ก็ ก็จะตั้งใจทุกๆไฟต์ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
รบกวนอีกนิดเดียวครับ